สวัสดีครับจากร้านทุนเซอร์วิสครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ วันหวยออกนะครับ ก็จัดส่งเครื่องเจียรนอกเจียรในบนแท่นกลึงนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ สเปคของตัวเครื่องนะครับ ก็ตัวหินเจียรนอกนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลนะครับ แล้วก็สเปคเครื่อง เครื่องรุ่นนี้นะครับจะเป็นมอเตอร์ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ สเปคเดิมของตัวมอเตอร์ก็จะอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ หรือ หนึ่ง แรงนะครับ ตัวนี้เราอัพสเปคขึ้นมาให้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลวัตต์หรือ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับ ตัวนี้มอเตอร์ใหญ่ขึ้นนะครับ ใช้งานได้ยาวขึ้น สายไฟก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นสายไฟเส้นใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้อัพสเปคเรียบร้อยนะครับ สายไฟใหญ่ตามตัวสเปคของมอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็น on off นะครับ เวลาเปิดใช้งานอ่ะทีนี้เราไปดูของแถมกันนะครับ ของแถมที่ไปกับเครื่อง ก็ตัวกรีดหินเพชรนะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับกรีดหน้าหินนะครับ แล้วก็มีชุดเจียรูในนะครับ ตัวนี้เป็นชุดเจียรูในก็จะมาพร้อมกับสายพานนะครับ มาพร้อมกับสายพานหนึ่งเส้น ก็จะเป็นตัวเจียรูในแบบนี้นะครับ แล้วก็ประแจปากตายนะครับสี่ตัว ประแจ แอล หนึ่งชุดนะครับ เครื่องก็อยู่มาในสภาพพร้อมใช้นะครับ แบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักสอบถามเข้ามาได้ ศูนย์หกห้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่ห้าสามสาม นะครับ ตัวนี้พร้อมส่งแล้วนะครับ สินค้าเข้ามาถึงก็เทสนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ